ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับ Star ที่ Starbeauty Brighton นะคะ วันนี้จะมาพูดคุยกันถึงเรื่องไฮโดรเจน แล้วก็เปอร์เซ็นต์ที่ต่างกันนั่นเองนะคะ มาดูการทำงานของไฮโดรเจน หรือว่าการที่เราจะพูดถึงการทำสีผมนะคะ สิ่งที่ขาดไปไม่ได้ก็คือไฮโดรเจนนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ใครที่ยังไม่ได้ติดตาม Star ก็อยากให้กดติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้รับความรู้ไปในทุกๆคลิปวิดีโอที่ Star จะมาเล่าให้ฟังหรือว่ามาพูดถึงเรื่องสีผมนะคะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะ อย่าลืมที่จะกดกระดิ่งด้วยนะคะ ถ้าเกิดสมมติว่าใครยังไม่ได้กดกระดิ่งไว้นะคะ เวลา Star ลงคลิปวันจันทร์วันพุธแล้วก็วันศุกร์นะคะ จะได้เด้งไปเตือนคุณผู้ชมนั่นเองนะคะสำหรับใครที่อยากทำสีผมด้วยตัวเองนะคะ วันนี้ Star ก็จะมาเมาท์มอย เมาท์มอยเรื่องอะไร ก็เรื่องไฮโดรเจน ไฮโดรเจนมีทั้งหมดนะคะ ที่ใช้จริงๆมันมีเยอะหลายระดับเลเวล แต่ทั่วไปที่สตาร์จะเอามาพูดถึงวันนี้ก็คือ สามเปอร์เซ็นต์ หกเปอร์เซ็นต์ เก้าเปอร์เซ็นต์ และ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะคะ อันนี้ก็คือ สามเปอร์เซ็นต์ นะคะ ของ Schwarzkopf จะเป็นยี่ห้ออื่นๆก็ได้ แต่อันนี้ที่ Star มีอยู่ใกล้มือแล้วก็หยิบมาบอกคุณๆนะคะ สามเปอร์เซ็นต์ ไว้สำหรับทำให้สีเข้มขึ้น แล้วก็ สามเปอร์เซ็นต์ ไว้สำหรับ ทำการปิดผมขาวที่ผมไม่ได้ดื้อน้ำยามากนะคะ นี่คือวิธีการใช้แล้วก็ผลที่ ได้นะคะ ก็คือการที่เราผสมในน้ำยาที่ปิดผมขาว หรือว่าการที่เราทำให้สีมันเข้มนะคะ ส่วน หกเปอร์เซ็นต์ นะคะ หกเปอร์เซ็นต์ วันนี้สตาร์ก็เอาของ L'Oreal นะคะ มาจริงๆแล้วก็ใช้ยี่ห้ออื่นได้หมดเลย คือยกตัวอย่างให้ดูว่า หกเปอร์เซ็นต์ ทำหน้าที่อะไรนะคะ หกเปอร์เซ็นต์ คือทำให้สีสว่างได้หนึ่งระดับนะคะ ส่วน สามเปอร์เซ็นต์ ทำให้สีเข้มนะคะ ส่วนใครที่อยากได้สีสว่างแบบไม่เยอะมากใช้ หกเปอร์เซ็นต์ ยกได้หนึ่งระดับ แล้วก็ใช้ หกเปอร์เซ็นต์ ผสมใน สีที่ใช้ปิดผมขาวสำหรับผมที่เรียกว่า resistant hair หรือว่าผมที่ดื้อน้ำยานะคะ ผมที่ไม่ให้ความร่วมมือในการที่เวลาเราจะทำสีหรือว่าผมขาวที่แบบว่าไม่ยอมแบบว่าเปิดเกล็ดผมให้สีมันแทรกซึมเข้าไปนะคะ ก็ หกเปอร์เซ็นต์ สามารถที่จะใช้ได้นะคะ ทีนี้ ถามว่ามันทำสีสว่างได้ไหมใส่ได้ไหม หกเปอร์เซ็นต์ มันไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันไม่ได้มีพลังในการเปิดเกล็ดผมเยอะขนาดนั้นนะคะ มันทำได้แค่หนึ่งเลเวลเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วการที่ใส่ หกเปอร์เซ็นต์ ใช้กับผมขาว แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง หกเปอร์เซ็นต์ สามารถที่จะทำ pre-soft ได้นะคะ pre-soft ก็คือการที่เราใส่ไฮโดรเจนไปบนผม ไฮโดรเจนอย่างเดียวไป pre ไว้ก่อนบนผมเพื่อที่ให้เกล็ดผมเขาเปิดนะคะ ไว้ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที แล้วก็หลังจากนั้นก็ลงสีที่เราผสมไฮโดรเจนธรรมดาไว้ก่อนนะคะ อันนี้ก็สามารถที่จะทำได้นะคะ ทีนี้เราพูดถึงไฮโดรเจน สามเปอร์เซ็นต์ หกเปอร์เซ็นต์ เรียบร้อยแล้ว เราจะมาพูดถึงไฮโดรเจน เก้าเปอร์เซ็นต์ กันบ้างนะคะ เก้าเปอร์เซ็นต์ ณ ที่นี้ก็มา Schwarzkopf อีกแล้ว สตาร์ชอบมากเลยแบรนด์นี้เป็นแบรนด์ที่หลงไหล เป็นแบรนด์ที่หลงไหลแล้วก็รักมากนะคะ มีความรู้สึกว่าเขาคุณภาพดี สีที่ใช่ มีความผสมของพวก oil formula มีความผสมของอ่าน้ำมันต่างๆที่ทำให้ผมเสียน้อยกว่าแบรนด์อื่นๆนะคะ อาจจะมีแบรนด์อื่นที่สตาร์ไม่รู้จัก เพราะว่าสตาร์ใช้อยู่ไม่กี่แบรนด์ที่เรา มันเป็นแบรนด์ที่ได้มาตรฐานโลก ใครๆประเทศไหนเขาก็รู้สึกว่าจะใช้กันแบรนด์นี้ แล้วก็พวก L'Oreal พวกอะไรเงี้ยก็ใช้กันทั้งยุโรปอเมริกาเอเชีย คือเรายอมรับในความได้มาตรฐานของเขานะคะ โอเค อันนี้คือ เก้าเปอร์เซ็นต์ เก้าเปอร์เซ็นต์ ไว้ทำอะไร เก้าเปอร์เซ็นต์ ไว้สำหรับลิปได้สามระดับนะคะ สองถึงสาม ระดับนะคะ การที่ทำสีสว่างสว่างมากๆนะคะ ก็แนะนำให้ใช้ เก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ อย่างเช่นสีพวกออกเบอร์แปด เบอร์เก้า อะไรอย่างนี้นะคะ อย่างพวกเนี้ย สตาร์ก็จะใช้สีที่ผสมกับ เก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ แบบนี้พยายามที่จะหาสีสว่างมาให้ดูนะคะ แบบนี้นะคะ ก็ผสมกับ เก้าเปอร์เซ็นต์ เก้าเปอร์เซ็นต์ ก็สามารถที่จะทำให้เกล็ดผมมันเปิดได้เร็วยิ่งขึ้น แล้วก็สำหรับผมที่ดำมากๆนะคะ ก็เป็นสีที่ใช้ผสมสีแฟชั่นอะไรพวกนี้ได้เยอะมากๆ แล้วก็ถ้าเป็นสีโทนสีแดงอะไรแบบนี้นะคะ ก็สามารถที่จะผสม เก้าเปอร์เซ็นต์ ได้เช่นเดียวกัน ถ้าผมเราดำมากๆนะคะ ก็จะลิปอยู่ที่สามระดับนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าแล้วก็บางยี่ห้อสามารถที่จะลงบนหนังศีรษะได้ด้วย แต่ว่าบางยี่ห้อก็ไม่สามารถทำได้ เราก็จะมีฉลากในการที่จะอ่านว่าเขาอนุญาตให้เราทำลงส่วนไหนได้บ้างนะคะ ทีนี้เรามาดู สิบสองเปอร์เซ็นต์ ที่ฉันหยิบขวดมาผิด เดี๋ยวไปดูแป๊บหนึ่งอยู่นี่ มาแล้ว สิบสองเปอร์เซ็นต์ อยู่นี่นะคะ เห็นไหมเนี่ย นี่นะคะ ตรงเนี้ยมันเขียนว่า สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะคะ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ทำอะไรได้บ้าง แล้วก็ ใช้มันมันเป็น สิบสองเปอร์เซ็นต์ ที่ผสมกับสีแฟชั่นแล้วก็ลิปได้หรือว่ายกระดับของความสว่างได้ สามถึงสี่ ระดับนั่นเองนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าตัวนี้ไปผสมกับ bleach หรือว่าผงฟอกของเขานะคะ ยี่ห้อเดียวกันเลย Blonde Me นะคะ ก็จะยกได้ แปดถึงเก้า ระดับถ้าจะไม่ผิดนะไอตัวนี้ นี่เดี๋ยวให้ดูนะ เออ ตัวเนี้ยจะยกได้ เก้า ระดับ สมมติว่าใครที่จะกัดสีผมมีผมระดับหนึ่งหรือว่าเนี่ยก็จะไประดับที่ เจ็ดที่แปดอย่างเงี้ยก็คือได้ระดับสิบก็ได้นะคะ ถ้าผมแข็งแรงพอ ถ้าเกิดสมมุติว่าผม dark brown แล้วกัดตัวเนี้ย กัดรอบเดียวลงสีเทาได้เลย ซึ่งมันดีมากๆนะคะ ตัวนี้มาคู่กันแล้วสตาร์ก็ชอบใช้ Product ตัวนี้มากนะคะ เพราะว่ามันใช้แล้วมันได้ผลจริงๆนะคะ อันนี้เป็น Blonde Me นะคะ มีเป็น Oil Formula อยู่ด้วย นะคะ สิบสองเปอร์เซ็นต์ สามารถที่จะถ้าสีธรรมดาทั่วไปจะยกได้ที่ สี่ระดับ ถ้าเกิดว่าผสม High Lift ก็จะยกได้ห้า หก เจ็ด ระดับเลย สี High Lift ผสม สอง เท่านะคะ ถ้าเกิดอันนี้ก็ผสม สอง เท่า ตัว bleach ก็ผสมได้ สอง เท่า ผสมอันนี้ สามสิบ กรัม อันนี้ หกสิบมิลลิลิตร นะคะ เช่นเดียวกันกับ High Lift นะคะ เดี๋ยวสตาร์จะใส่ไว้ให้ตรงนี้นะคะ ว่า High Lift ของเขาที่สตาร์พูดถึงหมายถึงอะไร ก็คือการที่ทำสีไฮไลท์โดยที่ไม่ใช้ผงฟอก ก็คือใช้สี High Lift แทนนั่นเองนะคะ โอเค แล้วก็ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ใช้กับสีพวกนี้ได้ไหม สีพวกนี้ใช้ได้นะคะ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ใช้ได้ แต่ไม่ใช้บนหนังศีรษะนะคะ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ก็จะไม่ควรใช้บนหนังศีรษะ เพราะมันค่อนข้างที่จะรุนแรงนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเราสามารถที่จะใช้กับสีพวกนี้ได้ มันก็ไม่ค่อยเฟดเท่าไหร่ แต่ถ้าเราจะใช้ สิบสองเปอร์เซ็นต์ กับสีพวกออกแนวแดงๆแบบนี้ค่ะ สิบสองเปอร์เซ็นต์ กับสีแดงๆพวกนี้สีมันจะจาง สีมันจะเฟด เพราะว่ามันเป็นอะไรที่ powerful เป็น เป็นอะไรที่มีความ อธิบายไม่ถูกกับภาษาไทย ความรุนแรง เออ เป็นอะไรที่ค่อนข้าง powerful พอมาใส่กับสีโทนแดงอย่างเงี้ย สีมันจะเฟด สีมันจะจางได้ง่ายนั่นเองนะคะ ถ้าเกิดสมมติว่าเราลง สิบสองเปอร์เซ็นต์ เราตรงกลางผมใส่กับสีแดงแบบนี้นะคะ มันจะทำให้สีออกมาแบบจางๆนั่นเองนะคะ ออกมาไม่ได้แบบ เข้มหรือว่าเงามากสักเท่าไหร่นะคะ นี่ก็คือข้อควรระวังของการทำสีผม ถ้าเกิดจะเลือกใช้สีพวกนี้สีโทนนี้นะคะ จะเป็นแดงแดงมะฮอกกานีนะคะ สตาร์ก็อยากให้ใช้แค่ เก้าเปอร์เซ็นต์ ก็พอนะคะ ตัวมันขวดมันเหมือนกันเดะนะคะ ต้องดู อันนี้คือตัว เก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ เนี่ยขวดมันเหมือนกันเลย จริงๆด้านในไม่เหมือน formula ด้านในไม่เหมือนนะคะ ตัวนี้คือ สิบสอง ตัวนี้คือ เก้าเปอร์เซ็นต์ หลายคนอาจจะงงเรื่องไฮโดรเจนทำไมสตาร์มีไฮโดรเจนเยอะมากนะคะ อันนี้คือไฮโดรเจนธรรมดา ธรรมดา ธรรมดา แล้วมีไฮโดรเจนที่มันไม่ธรรมดาอีก เดี๋ยวจะเอามาให้ดู นะคะ เดี๋ยวมาดูกันไฮโดรเจนที่ไม่ธรรมดาคือไฮโดรเจนอะไรนะคะ ก็คือไฮโดรเจนที่อ่อนมากๆเลย เดี๋ยวไปต่อกันในคลิปหน้านะ อย่าลืมกดติดตามแล้วเดี๋ยวมาดูไฮโดรเจนแบบพิเศษพิเศษนะคะสำหรับวันนี้สตาร์ก็ต้องลาไปแล้ว แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าในวิดีโอหน้านะคะ ว่าสตาร์จะพูดถึงไฮโดรเจนที่มันไม่ธรรมดาเนี่ย อย่าลืมกดติดตามนะ ทวงหลายรอบมากเลยอะคลิปนี้ทวงการกดติดตามของคุณผู้ชมนะคะ เพื่อที่จะได้รับความรู้ไปพร้อมๆกันไงคะ แล้วก็ฝากติดตามช่อง Starbeauty Brighton นะคะ จะลงคลิปให้ดูทุกวันจันทร์วันพุธและวันศุกร์นะคะ เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาเวลาประเทศไทยนะคะสำหรับวันนี้ต้องลาไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย